ข่าวด่วน ข่าวด่วน เมื่อวานนี้เวลาประมาณ8 นาฬิกา 8 นาฬิกา นายทองดีฟันขาว เอ่ย คนละเรื่อง ได้ปล่อยคลิปออกมาสู่สายตาประชาชน โดยในคลิป นายทองดีได้ใส่เสื้อขาดขาดเก่าๆ ดูอนาถา จึงทำให้ผู้ติดตามนายทองดีรู้สึกตังหงิดตังหงิด และรู้สึกไม่สบอารมณ์ จึงได้ทำการทักท้วงและตักเตือน ว่าต่อไปนายทองดีควรใส่เสื้อให้ดีกว่านี้ และบัดนี้นายทองดีได้ออกมาสารภาพแล้วว่า ได้กระทำการลงไปด้วยความประมาท เลินเล่อเผลอเรอกินน้ำอัดลมมากไปหน่อย และให้สัญญาว่าต่อไปนี้จะใส่เสื้อดีๆมาทำคลิป จบข่าว
ทองดีทองดี
ครับแม่
ไปซื้อน้ำปลาให้แม่หน่อย
น้ำปลาได้ครับ ไปซื้อน้ำปลาให้แม่ก่อน น้ำปลาบ้านป้าติ๋วเหรอแม่
เออบ้านป้าติ๋วนั่นแหละ
ครับ